สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ครูซาลี่มีสามท่าง่ายๆค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของต่อมไทรอยด์นะคะไม่ว่าจะเป็นไทรอยด์เป็นพิษ underactive thyroid หรือว่า overactive thyroid นะคะก็สามารถเอาท่าพวกนี้ไปใช้ได้เลยนะคะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเราจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะพร้อมแล้วเรามาฝึกกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะมานั่งทำสมาธิเราจะเคลื่อนไหวร่างกายไปอย่างมีสตินะคะลองหลับตา แล้วก็เอาจิตไปกำหนดอยู่ที่ลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆจากนั้นค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆก้มคอลงค่ะมองไปที่สะดือหายใจเข้ายกมือประสานมือขึ้นที่ท้ายทอย วางมือลงแล้วก็ค่อยๆกดคอลงเบาๆนะคะ แล้วก็หายใจเข้า หายใจออกยาวๆอีกหนึ่งลมหายใจค่ะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้าเอามือไปวางไว้ที่ข้างหลังค่ะแล้วก็ยืดอกมองบนผนัง ค้างเอาไว้ค่ะหนึ่ง สอง สามกลับมาที่ตรงกลางอีกรอบหนึ่งนะคะหายใจเข้า มองลงไปที่สะดือประสานมือค่ะ กดคอลงนิดนึงเบาๆนะคะไม่ต้องเยอะ เราก็ค้างเอาไว้สามลมหายใจค่ะหนึ่ง สอง สามหายใจเข้าวางมือลงไปข้างหลัง ยืดอกมองเพดาน หนึ่ง สอง สามแล้วก็กลับมาที่ตรงกลางค่ะ ท่าต่อไปนะคะจะเป็น all four หรือว่าเป็นท่าตั้งโต๊ะนะคะ เข่าใต้สะโพกแขนอยู่ใต้หัวไหล่ถ้าเกิดว่าใครที่อาจจะคิดว่าน้ำหนักเยอะนะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องข้อมือเนี่ยให้ ขยับข้อมือให้ไปวางอยู่ที่ เฉียงเฉียงออกไปด้านหน้านิดนึงนะคะก็จะทำให้การถ่ายน้ำหนักของลำตัวเราเนี่ยมันน้อยลงนะคะจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของข้อมือตามหลังมาจากนั้นค่ะหายใจเข้าลึกๆเกร็งหน้าท้องค่ะดึงสะดือไปหาสันหลัง หายใจออกยาวๆหายใจเข้าอีกทีหนึ่งก้มคอค่ะแล้วก็ทำเป็นตัวโค้งเป็นตัว ซี นะคะหลังโค้งมองสะดือ หายใจออกมองเพดานค่ะ ดึงไหล่ลงนะคะ หายใจเข้ามองสะดือ ทำหลังเป็นรูปตัว ซี โค้งขึ้น หายใจออก มองเพดาน อีกครั้งค่ะ หายใจเข้ามองสะดือ เกร็งหน้าท้อง ขมิบก้น หายใจออก มองเพดาน แล้วก็กลับมาที่ตรงกลางค่ะ ท่านี้นะคะจะทำกี่ครั้งก็ได้นะคะ ถ้ามีเวลาที่บ้านเนี่ยทำเยอะๆได้เลยนะคะ ท่าต่อไปค่ะ มานอนลงที่เสื่อนะคะ หลังราบลงกับพื้นนะคะ ชันเข่าขึ้น แขนขนาบลำตัวนะคะ ฝ่ามือกดลง หายใจเข้า หายใจออก ดันสะโพกขึ้นเพดานค่ะ แล้วก็เกร็งหน้าท้องขมิบก้นเอาไว้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆวางหลังลงนะคะ กระดูกทีละข้อเลยค่ะ อีกรอบนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ดันสะโพกขึ้นเพดานค่ะ ช้าๆนะคะ เกร็งหน้าท้อง ขมิบก้นเอาไว้ เปิดหน้าอกค่ะ สูงๆเลย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ค่อยๆวางลงค่ะ หลังบนก่อน หลังกลาง แล้วก็ หลังช่วงล่างนะคะ ทีละข้อแบบนี้ ท่านี้ก็เอาไปทำได้นะคะ หลายๆครั้งเลย ใครที่มีเวลาเยอะๆนะคะ ฝึกนานๆค่ะ
โยคะบำบัดสายธรรมชาติเราต้องใช้เวลากันนิดนึงนะคะ ต้องทำทุกๆวันให้สม่ำเสมอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด subscribe นะคะ เราจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ แล้วกลับมาพบกับครูแซลลี่และโยคะบำบัดดีๆได้ใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ต้องลาไปก่อน Namaste สวัสดีค่ะ